กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกข้าวปลอดสารพิษ บ้านหนองหินเป็นตัวแทนจังหวัดมหาสารคาม เข้ารับการตรวจประเมินจากคณะกรรมการระดับเขต ในการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นประจำปี 2563 ค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนปลูกข้าวปลอดสารพิษบ้านหนองหินหมู่ที่ 4 ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม คณะกรรมการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขตปี 2563 ได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกข้าวปลอดสารพิษบ้านหนองหิน เพื่อคัดเลือกเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต ประจำปี 2563 โดยมีนายประยุนสุวรรณคำเกษตรจังหวัดมหาสารคาม นางละไมฤทธิเดชเกษตรอำเภอเมืองมหาสารคาม นายคึกฤทธิ์เลกะราบ ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองมหาสารคาม และหน่วยงานตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลแก่คณะกรรมการ ทั้งนี้วิสาหกิจชุมชนปลูกข้าวปลอดสารพิษบ้านหนองหินหมู่ที่ 4 ตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ได้รับคัดเลือกจากจังหวัดมหาสารคามเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด เข้าร่วมการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต และได้รับการตรวจประเมินระดับเขตในครั้งนี้ เพื่อคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนระดับเขต ไปประกวดระดับประเทศต่อไป โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกข้าวปลอดสารพิษบ้านหนองหิน ประธานกลุ่มคือนางจิราพรอินทสร้อย มีการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี 2558 สมาชิกเริ่มแรกจำนวน 27 ราย ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 47 ราย ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ของกรมการข้าวในปี 2560 พื้นที่เพาะปลูกจำนวน 884 ไร่ แบ่งผลิตข้าว 5 สายพันธุ์ประกอบด้วย ข้าวขาวดอกมะลิ 105 จำนวน 707 ไร่ ข้าวหอมมะลิแดงจำนวน 52 ไร่ ข้าวหอมนิลจำนวน 50 ไร่ ข้าวหอมใบเตยจำนวน 60 ไร่ ข้าวทับทิมชุมแพจำนวน 15 ไร่ ซึ่งในจำนวนดังกล่าวนะคะ ทางกลุ่มได้มีการจัดสรรให้สมาชิกเป็นแปลงไข่แดง 15 ราย พื้นที่จำนวน 80 ไร่ เพื่อกระจายข้าวพันธุ์ดีให้กับเครือข่าย และกลุ่มต่างๆในหมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ